สวัสดีครับ พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ทีมงานดนวัตโรงกลึงเดชอุดม รับเจียจาน รับเจียฟลายวีลหวีคลัตช์นะครับ ปรับระยะ คลัตช์หวีนะครับ เจียจานเบรกรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้วันที่ 31 เดือน 5 พศ 2566 นะครับ พาเพื่อนๆสมาชิกผู้ ที่มีรถยนต์ เจ้าของอู่แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกที่เป็นช่างนะครับ มาดูการปรับระยะ เจ้าหวีคลัตช์นะครับ ชุดนี้ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ 36 กิโลนะครับ ค่าขนส่งก็ประมาณ 400 บาทนะครับ ลูกค้าส่งมาให้เราทำการปรับระยะใหม่ เพื่อหาแรงกดหาระยะกดนะครับ ซึ่งเบื้องต้นลูกค้าแจ้งว่ารถไม่มีแรงนะครับ รถไม่มีแรงตัวนี้น่าจะเป็นของรถไถนะครับ ตามข้อมูลที่ลูกค้าให้มา ตามที่เราตรวจสอบเช็ครายละเอียดนะครับ ก็จะเป็นหวีคลัตช์นะครับที่ไหม้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวฟลายวีลมีน็อตสกรูขาด 2 ตัวนะครับ แล้วก็ผ่านการใช้งานของเจ้าตัวแผ่นคลัตช์แผ่นเก่าเนี่ยมามากพอสมควรนะครับ ลูกค้าให้แผ่นคลัตช์มา 2 แผ่นให้ใช้แผ่นใหม่นะครับ เราก็ต้องทำการปรับระยะหาจุดกดของเจ้าตัวแผ่นคลัตช์ ว่าอยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ จากการประมาณการและก็ตามประสบการณ์ที่เคยทำมาเมื่อวางแผ่นลงไปแล้วนะครับ หวี ระยะกดแทบจะไม่มีเลยนะครับ เราต้องทำการปาดระยะ ตัวเสาล็อกสกรูนี่ลงแทนนะครับ ลงไปเพื่อให้หาระดับหาระยะกดให้ได้ก่อนนะครับ ส่วนที่เราจะหาได้เป๊ะหรือว่าต้องเอาขึ้นอีกรอบเนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีกที ตัวนี้ผมจะให้ช่างเอาลงประมาณ 1 มิลนะครับ ตัวนี้เราก็จะเริ่มเจีย ตัวนี้เราจะทำการเจียเจ้าตัวหวีคลัตช์ก่อนนะครับ เจียหวีคลัตช์ก่อนนะครับ ออกประมาณสัก 0.3 มิลนะครับ เพื่อเอาหน้าที่ใช้งานมาแล้วนะครับ เอาออกแล้วก็หาค่าขนานใหม่นะครับ ตัวนี้ใช้ระยะเวลาเจียไม่นานนะครับ ก็มีรอยไหม้นิดหน่อยนะครับสำหรับหวีคลัตช์ของลูกค้าก็ยังสามารถใช้งานได้ ตัวนี้เจียเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวชิ้นต่อไปก็จะเป็นฟลายวีลนะครับ ส่วนฟลายวีลเนี่ย ตามที่ผมได้บอกขั้นต้นนะครับ ก็คือเราจะเอาตัวเสานะครับลงปาดตัวเสาลงประมาณ 1 มิลนะครับ เพื่อเช็คดูว่าระยะ 1 มิลเนี่ยแรงกดที่ได้จะ balance จะดีแค่ไหนนะครับ แต่จากประสบการณ์แล้วก็ระยะ 1 มิลเนี่ยน่าจะได้นะครับ ก็คือกดครั้งเดียวน่าจะ ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่าจะกดได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมจะไม่ได้ ถ่ายตอนช่วงกดให้ดูนะครับ เพื่อประหยัดระยะเวลาในการถ่ายคลิป ทำคลิปนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นฟลายวีลนะครับที่เรา ทำการเจียนะครับ เจียด้านเสาลงนะครับ 1 มิลแล้วก็ด้านหน้าเอาแค่พอเรียบนะครับ ทำให้รอยไหม้เจียให้รอยไหม้หายไป ตอนนี้ก็ทำการเจียเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ตั้งค่าขนานแล้วก็เจียแนะนำให้ตั้งค่าขนานให้ดีนะครับ แล้วก็เจียตอนนี้เสร็จเรียบร้อย ส่วนระยะกดเนี่ยทางร้านเราทำการกดให้เรียบร้อยนะครับ ผ่านนะครับ ชุดนี้ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยสำหรับชุดนี้พร้อมส่งกลับให้ลูกค้านะครับ ลูกค้า packing ส่งกลับให้ลูกค้าช่วงบ่ายนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ เรารับส่งทั่วประเทศนะครับ ช่วงนี้เพิ่ง จะเปิดเพจนะครับ เปิดเพจใหม่แต่ก่อนหน้านี้เราก็ทำเป็นประจำนะครับ เพื่อนๆสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ทางเฟซ YouTube Line นะครับที่ขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากสำหรับการติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ